สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ พามาชม วัตถุมงคลนะครับ อันนี้เป็น ของ หลวงปู่ประสาท มหานาโคนะครับ หรือว่า นามของท่านก็คือ พระครูประสาทศาสนกิจนะครับ วัดอาคเนย์ตำบลชมพู อำเภอภูเวียงนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับอันแรกนะครับ ก็เป็น รูปลอยองค์นะครับ รูปลอยองค์ด้านหน้าก็จะเขียนว่าหลวงปู่ประสาทมหานาโคนะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็นหมายเลขครับ อันนี้หลวงปู่บอกว่าอ้าวฝากมาให้หลานนะครับ สัก สักเอ่อตามศักดิ์ก็คือหลวงปู่จะเป็นจะเป็นลุงนะครับ จะเป็นลุง นะครับ แต่ อายุของท่านเยอะแล้วนะครับ วัดอาคเนย์เนี่ยเป็นวัดธรรมยุทธ์นะครับ ซึ่ง นานๆเนี่ยจะมีการขออนุญาตออกวัตถุมงคลออกมา ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ขอทำแล้วก็หลวงปู่อนุญาตนะครับสำหรับรอบแรกนะครับที่ที่ ได้มานะครับ ก็จะเป็น ตัวของ นี่นะครับ สายรัดข้อมือทางบ้านเราเรียกตะกรุดนะครับ แต่ทางนู้นเขาเรียกหลอดนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นจานมือนะครับ ก็จะแจกส่วนใหญ่จะเป็นมงคลแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้เหรียญมาครับ อันนี้ขนาด ประมาณเหรียญสองบาทนะครับ ก็มีนามของ หลวงปู่ประสาทมหานาโค แล้วก็เป็นเครื่องอัฐบริขารนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น อักขระขอมนะครับ เขียนว่า นะโมวิมุตตานางนะโมวิมุตติยานะครับ แล้วก็ปี สองห้า สองห้าหกหกสองหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นสองห้าหกสองเนาะมอง มองไม่ค่อยเห็นอ่าเดี๋ยวลองโฟกัสดูซิเห็นไหม อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็นโมลปริตของส่วนใหญ่พระสายวัดป่าที่เดินธุดงค์จะใช้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหันข้างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญ อันปากกาเหรียญเจริญพรนะครับ อันนี้ถือว่าแกะได้สวยงามมาก นะครับ แล้วก็มีหมายเลขของเหรียญ นะครับ อันนี้หลวงปู่ควักให้เป็นพิเศษเลยนะฮะเนี่ย อ่า อันนี้เป็น อันนี้ได้มานะครับ ก็ มีหมายเลขของเหรียญเหมือนกัน แล้วก็มี รูปหล่อ นะครับ รูปหล่อขนาดเล็ก นะครับ ทีนี้พอไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อประมาณต้นเดือนก่อน นะครับ อ่า พ่อ พ่อของคุณแชมป์ไปเนาะ นี่หลวงปู่ให้มาก็ให้พระยอดธงมานะครับ ให้พระยอดธงมา มีการยิงเลเซอร์นะครับ ด้านหลัง แล้วก็เป็นตัวตะกรุดข้อมือนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นคนละสีนะครับ ก็คือหลวงปู่จะแจกใครมาใครมากราบคารวะ ใครมากราบนมัสการนะครับ หลวงปู่ก็จะแจกให้เป็นมงคลไปนะครับ ส่วนวัตถุมงคลเนี่ยมีคนมาขอบูชาแล้วก็เหมือนตอนนั้นใกล้จะหมดหลวงปู่บอกพอแล้วพอแล้ว อันนี้ขอไปให้หลานนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเจริญพรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ อันนี้สวยมากเลยเนาะเสียดายไม่ได้ไปด้วยตนเองนะครับ ถ้าได้ไปด้วยตนเองคงจะให้หลวงปู่จารมาให้นะครับ แล้วก็หลวงปู่บอกว่า เออ ถ้ามีรถมีลาเนี่ย เอาอันนี้ไปวางหน้ารถนะ อ่า นี่นะครับ เป็นรูปรอยองค์หลวงปู่นะครับ หลวงปู่บอกว่ามีรถมีลาเดี๋ยวให้ไปวางหน้ารถ องค์นี้จะต่างจากองค์ที่ได้มาครั้งแรกนะครับ ดูจากสีแล้วนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนวะ นี่ นี่ สีต่างกันนะครับ ใส่แยก แล้วก็ที่ได้มาอีกอันหนึ่งคือเป็น เป็นภาพนะครับ ภาพ อ่า ตัวนี้จะมีจีวรนะครับ จีวรของหลวงปู่เนี่ยติดมาด้วย นี่นะครับ ทีนี้ <laughs> แต่ก่อนไปอ่ะ ก็ ก็คิดว่าจะได้เฉพาะชุดนี้มาแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่า อ่า ฝากบอก บอกฝากแม่กับพ่อไปบอกว่า อ่า อย่าลืมเอาแผ่นยันให้หลวงปู่จารให้ด้วยนะ ก็เอาไปสองแผ่นนะครับ เอาไปสองแผ่น ปรากฏว่าหลวงปู่จารให้ทั้งสองแผ่นเลยนะครับ อันนี้เป็นยัน อ่า พระเจ้า พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ นะ นะ นะโมพุทธายะ แล้วก็มีนะมะพะทะนะครับ จะสังเกตเห็นตัวหน้าหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ศิษยศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะจำลายมือได้นะครับ อ่า ข้างล่างก็เป็นนะ นะมะพะทะเหมือนกัน แล้วก็นะมะนะกะนะครับ อ่า ตรงขอบไม่มี ตรงขอบไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมี มียันตัวนี้ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ นะมะนะกะนกนะกะ กอนอะนะอะกะอังนะครับ หลวงปู่จารให้ แล้วก็ข้างบนเป็นพุทธ พุทธอะไรนะ โอ้ แสงมันสะท้อน <laughs> เนาะ ก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตนะครับ ก็สำหรับหลวงปู่นะครับ อยู่ทาง ขอนแก่นนะครับ ถ้าถ้าใครที่ศรัทธานะครับ ภิกษุพรรษาการเยอะๆนะครับ สามารถไปกราบไหว้หลวงปู่ได้นะครับ หลวงปู่ท่านเมตตา นะครับ ก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงปู่นะครับ ซึ่งจริงๆต้องเรียกหลวงลุงเนาะ แล้วก็ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ